ทุกคนคะตอนนี้นะคะมินอยู่ในบรรยากาศของการจัดงานแถลงข่าวค่ะสำหรับการแข่งขันปรุงอาหารไทยร่วมสมัยระดับประเทศนะคะ ซึ่งถือว่าโครงการนี้ค่ะเป็นหนึ่งในโครงการที่ทาง S&P จัดขึ้นเพื่อที่จะเฉลิมฉลองนะคะในโอกาสครบรอบ 50 ปี เพื่อต้องการยกระดับในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารไทยในบ้านเราเนี่ยให้เทียบเท่าในระดับสากลเพราะอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าอาหารไทยในบ้านเรานะคะโอ้โหรสชาติไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในการจัดงานในวันนี้นะคะ อย่างที่เห็นค่ะมีการจำลองเหมือนเป็นห้องครัวเลยนะคะ มีการพูดคุยถึงเรื่องราวความเป็นมาตลอด 50 ปีที่ผ่านมาของทาง S&P แล้วก็พูดถึงในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ รวมถึงนะคะในงานนี้มีการโชว์การทำอาหารด้วย เป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูค่ะ ที่เป็นเมนูสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ แต่ว่าจะเป็นเมนูอาหารอะไร เดี๋ยวไปชมกัน ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ก็เปิดรับสมัครค่ะตั้งแต่วันนี้จนถึง 23 กรกฎาคมนะคะแล้วก็สามารถร่วมชิงเงินรางวัลการมูลค่ารวมกว่า 180,000 บาท รวมถึงรางวัลอื่นๆ อีกมากมายเลยละค่ะ
โครงการหลักๆนะครับที่แข่งขันการทำอาหารนะครับ โครงการแรกก็คือสำหรับพนักงานภายในที่เราจะเฟ้นหา แล้วก็กระตุ้นพนักงานให้ตือรือร้นเรื่องการทำอาหารนะฮะโครงการที่ 2 เราทำกับสสนะฮะก็จะเน้นเรื่องอาชีวะนะครับ พัฒนา บุคลากรให้ประเทศชาติมี คนที่เป็นคุกเป็นเชฟเก่งๆในอนาคตนะครับ แล้วโครงการที่ 3 ที่เรา มาประชาสัมพันธ์วันนี้ก็คือโครงการที่เราจะ อยากให้ คนที่ทำอาชีพนี้อยู่แล้วเนี่ยหรือคนที่ทำอาหารชอบทำอาหารเข้ามา แข่งขันกันนะฮะกระตุ้นให้ตื่นเต้นกับอาหารไทยร่วมสมัย ซึ่ง อาหารไทยร่วมสมัยเนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่คนไทยทานทุกๆวัน สมัยนี้ได้แล้วเราก็ใช้วัตถุดิบที่ มีที่หาได้ณปัจจุบันนะครับ แต่ว่ามารังสรรค์ให้เป็นเมนูที่อร่อยและน่าทานนะครับ
การแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยแบ่งออกเป็น 3 รอบนะคะ เราจะมีการรับสมัคร ผู้ที่สนใจการทำอาหารนะคะ ทางออนไลน์จากภาคภูมิภาคต่างๆนะคะ ซึ่ง เราจะคัดเลือกตัวแทนจากภาคต่างๆเนี่ยภาคละ 5 ท่านนะคะ รวมเป็น 20 ท่าน เพื่อเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะคะ คนที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศเนี่ยก็จะได้ไปเรียนทำอาหารกับผู้เชี่ยวชาญทางอาหารไทยคือเชฟชุมพลแจ้งไพรนะคะ นอกเหนือไปจากนั้นเนี่ย การแข่งขันรอบสุดท้ายคือรอบชิงชนะเลิศเนี่ยนะคะ ก็จะจัดขึ้นวันที่ 21 สิงหาคม 2566 นะคะ ที่โรงเรียนการอาหารไทย MSC นะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยจะมีผู้เข้ารอบ 10 ท่านสุดท้าย เราได้รับเกียรติจาก เชฟสมศักดิ์รารองคำนะคะ ซึ่งท่านเป็น นายกสมาคมเชฟประเทศไทยนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒิที่ให้เกียรติมาเป็นกรรมการของในการประกวดในครั้งนี้อีกนะคะ ก็จะเป็น ผู้บริหารแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญของ S&P เองด้วยค่ะ
ในช่วงไตรมาสที่ 3 กับ 4 เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของ 50 ปี 50 เมนู เราก็นำ 50 เมนูที่เคยทำมาแล้วประสบความสำเร็จกลับมาให้บริการกับลูกค้านะครับ ซึ่งก็เชื่อมั่นว่าลูกค้าจะกลับมาใช้บริการอย่างมาก แล้วก็ในเดือนตุลาคมเราก็จะมีเทศกาลอาหารเจ แล้วก็ในช่วงปีใหม่เราก็จะมีอาหารนะครับที่ create ขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าในช่วงปีใหม่ การจัดการแข่งขันอันนี้ประการแรกคือเราต้องการเพิ่มทักษะให้กับบุคลากรที่อยู่ในวงการอาชีพร้านอาหาร หรือว่าทำอาหารให้มีขีดความสามารถมากขึ้น อันที่สองคือก็ต้องการมีส่วนร่วมสนับสนุนภาครัฐนะครับในการโปรโมทอุตสาหกรรมอาหารไทยให้เป็นที่รู้จักไปสู่มาตรฐานสากล อันที่3เนี่ยเราก็ต้องการเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป ได้มีโอกาส ช่วยกันรณรงค์เสริมสร้างอาหารไทยวัฒนธรรมไทยนะครับให้อยู่คู่กับคนไทยเป็นนานๆแล้วก็มีชื่อเสียงระดับโลก
สำหรับใครที่ชื่นชอบการทำอาหารนะคะ รักในเรื่องของการทำอาหารก็สามารถเข้าร่วมแข่งขันกันได้ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ มีเงินรางวัลรวมกว่า 180,000 บาท เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง 23 กรกฎาคมค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปสมัครกันได้นะคะ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากทาง Facebook ของทาง S&P ค่ะ